สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดีชาแนลทุกท่านนะครับ ก็ เมื่อวานเนาะก็ ติดภารกิจนะครับ ช่วงนี้แดดก็ร้อนนะครับ กลางวันก็ไม่ค่อย ได้เดินทางไกลสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีงานอย่างอื่นด้วยนะครับ พอดีก็แวะมาหาคุณยายเนาะ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ มีเรื่องราว ที่ แปลก <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะก็เก็บไว้คลิปคุณยายนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มี ความฝันนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามานะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับน้ำใจที่เพื่อน FC ฝากให้พี่ฟ้าไปทำบุญที่วัด พญานาคเนาะ เดี๋ยวนี้แอดมาตามน้องชองนะครับ โอ้ความฝันก็น่าจะแอดยังไม่ได้ฟังนะครับ แต่คิดว่าน่าสนใจนะครับ น้อง สวัสดีครับน้องชอง
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยังไงน้องงวดที่แล้ว
<laughs>
เอาจริงๆนะ
ครับ
เลขน้องชองงวดที่แล้ว ทะเบียนรถ
ครับ
1399ถ้าเลข1เป็นเลข7อะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เป็น73ได้นะเพื่อน FC เนาะ
ครับ
แล้วก็เลข9ถ้าเป็นเลข6เนี่ยถือว่าออกออมสินเลยนะ
อืม ครับ
ใช่ไหม
ไม่น่าเขาบอกว่ากลับ
7
อะไรผมก็งงครับ
มันพลิกไง โอ้พลิก1เป็น7ไง
ครับไม่น่ากลับ
โอ้ ถ้า6นี้ก็ไปออกออมสินเลยนะ 763นะ
ครับ ครับ
โอ้
เขาบอกว่ากลับผมก็ไม่รู้กลับอะไรซื้อแต่ตรงๆเลยครับ
โห โอ้โห
เขาบอกว่ากลับอะไรงง
เนี่ยแหละหวยมันเป็นเรื่องของดวงเนาะ
ครับ ครับผม
บางทีมันต้องแบบ คนไม่มีดวงบางทีบอกไปก็จะไม่ชอบ
ครับ
หรือบางทีได้เลขมาตรงๆก็มันต้องแปลงเนาะ
ครับ
เนาะ แต่วันนี้กว่าจะหาน้องชองเจอเนาะ
ครับ
แอดขี่รถนู่นไปทุ่งนา อ้อมหานานกว่าจะเจอนะเพื่อน FC ก็เลยค่ำซะหน่อย
ครับ <laughs>
เอายังไงเนาะน้องชองงวดนี้ฝันยังไงไหม
ฝันว่าเขา เอาเลขมาให้ครับเอาเลขมาให้ ครับได้ยินแต่เสียงแต่คนเข้ามาแต่ไม่ได้ ไม่เห็นคนนะได้ยินแต่เสียงมาแบบนั่งแบบยืนแบบเขาคุยบอกว่า
อ๋อ
เอาเลขมาให้เขาจะเอาเลขมาให้เขาบอก
เขาคุยกันก่อนหรือยังไง
เขามาบอกผมแหละแต่ไม่เห็นเขา
อืม อืม
ผมไม่เห็นเขาเขาบอกว่า เขาเอาเลขมาให้เขาบอกเขาเอาเลขมาให้
อืม
แล้วก็เขาก็มา มีเหมือนมีลูกน้องมาตามเขาด้วยอีกแล้วก็อีกเสียงหนึ่งเขาบอกมาเขามาดู
อืม
แล้วก็เห็น คนพวกน้องพวกแม่พวกอะไรอยู่เต็มอ่ะเขา
อืม
เขาให้ออกก่อนให้ออกเขาแล้วเขา จะมาบอก
อ๋อคือคนเยอะเขาจะไม่บอกว่างั้น
ครับ ครับคนเยอะเขาไม่บอกครับเลย
อ๋อ
เขาให้ออกมันเหมือนมีคนมาคนหนึ่งไล่ให้ออกไปก่อนแล้วให้คน ที่มาบอกเลขผม อยู่แล้วเขาจะบอกเลขครับ
อืม
ครับ
อืมอืมอืม
เลยเขามาบอกว่า เรา ดูเอาเด้อเดี๋ยวจะเขียนให้ เขาให้ดูให้เตรียมดูนะ
อืม อืม
เขาเตรียมให้ดูแล้วผม เลขอะไรแล้ว เขายก ทีละครั้งทีละครั้งเขาบอก ตัวแรกเขายกมา6ตัวแรก
อ๋อเหมือนชูป้ายขึ้นใช่ไหม
ครับเขาใส่ให้ดูว่าดูเอานะจะไม่บอกนะ
อืม
จะไม่ตะโกนบอกเขาบอกจะไม่บอกอย่างเงี้ยนะดูเอาเลยดูเอาเลย
อืม แล้ว ป้าย ป้ายใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่มากประมาณเนี้ยประมาณเล็กๆเล็กๆเหมือนกระดาษเนี่ย
อ๋อเหมือนกระดาษเลย อืม
แล้วให้ดูเอา แล้วเขายก ตัวแรก6
อืม
แล้วเขาก็ แต่ไม่เห็นคนนะเห็นแต่ลอยอยู่เฉยๆเลขลอยอยู่ตรงเนี้ย
เอ้าเหรอ อ๋อ
ลอย
เหมือนกระดาษลอยอย่างนั้นเหรอ
ครับแล้วก็หาย
อ่า
เลข6หายปั๊บ แล้วก็เขายกมาอีกเป็น5ทีนี้ ครับ
อ๋อ อืมอืมอืม
เขายกมาเป็น5ทีนี้ แล้วก็หายไปอีกแล้วเขายกมาอีกตัวหนึ่ง
โอ้สามตัวเหรอ
ครับ3ตัวเขายกมาแล้วก็เป็นเลข3ทีนี้ครับ
อ๋อ
ครับ
อืม อุ้ย
ยกมาเป็น เลข3ครับ
อืมคือไม่ยกพร้อมกันยก
ไม่ยกพร้อมกันทีละตัวเขาจะตัวแรก
อ๋อ
รอบนี้ชัดเลยเลขชัดเลย
อืม
ตัวแรก6
อืม
ตัวที่2 5ตัวที่3เลข3ครับ
อืม กระดาษสีขาวใช่ไหม
ครับ
และตัวหนังสือเป็นสีอะไร
มันออก ดำๆเหมือนดินสออย่างนั้นนะ ออกเหมือนลายไม้อะไรเนี่ยแต่ชัดเจ๋วเลยชัดครับ
อ๋อ อืม อืม
เห็นชัดเลย
อ๋อ
แล้วเขาก็ถามไปว่า ตอนเขาชู6ขึ้น เห็นชัดยังผมก็ตอบนะ
อืม
แล้วก็มันหายทีนี้
อ๋อ
แล้วก็ รอบ2ก็ 5หายแล้วก็รอบ3
อืม
3
อืม
ครับ
เออเออเออ
แล้วก็ถามเขาอีกนะทีเขาจะไปแล้ว เขาจะไปแล้วก็ ผมถามว่า มีไอ้เลข2ตัวเลขอะไร
อ๋อมีสองตัวด้วยเหรอ
ครับแล้วผมว่า
อ๋อ
เอ้า เขาบอกว่าจะเอาอีกบอกครับ
อ๋อ
อยากได้อีกเอ้า ดูเอาเด้อ
อืม
ดูเอาแล้วก็เป็น นี่เขียนใส่2ตัว2ตัวมาเลย เขียน 2ตัวมาเลย51
อ๋อ 51
ครับ
อ๋อ
51 2ตัวมาเลย51ครับ
อืม
บอกจำเด้อเขาบอกจำแล้วเขาก็
อืม
บอกว่าไปแล้วเด้อ จะไปแล้วเขาบอกไป
คือมีแต่เสียงใช่ไหมที่ไหนอ๋อ
มีแต่เสียง
อืม
รอบนี้ชัดเลยรอบนี้
โอ้
ครับรอบก่อน มันลางๆที่ได้เลขรอบนี้ชัดแจ๋วเลยครับ
อืม
ครับ ครับ
โอ้เลขสวยจริงนะ <laughs> โอ้
ครับ
ก็ถือว่าฝันดีนะน้องชองนะ
ครับ
ก็แค่นี้เนาะความฝัน
ครับแค่นี้แหละครับ
เพื่อน FC เนาะเลขน้องชองก็ถือว่า หวังผลได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครที่ชอบเล่น เขาเรียกอะไรนะ <laughs> ก็บางทีก็ไปดักออมสินไว้สักหน่อยเนาะ
ครับ
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องชองเนาะ
ครับ
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญ ให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรครับ เอาละครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องชองมากนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ